นี่คือสวนแตงโม ก่อนหน้านี้เป็นสวนอ้อยเป็นไร่อ้อยท่านผู้ชม
ค่ะ
จากไร่อ้อยตอนนี้มาทำเป็นสวนแตงโมแล้วนะครับ อยู่ที่ตำบลนากาใหญ่พิมายโคราชนะครับ
อืม
เจ้าของสวนคุณประสิทธิ์ทองเหล็กนะครับ ใช้ชื่อว่าไร่หัวโปรดนะฮะบอกว่าโอ้โหตอนนี้แตงโมขายได้ราคาดีมาก ขายรอบเดียวนะ เงินสดครับ หกแสนบาท
โอ้โฮเกินครึ่งล้านน่ะ
ได้มาแล้ว นะ โอ้โหสบายๆเลยนะฮะคุณประสิทธิ์บอกว่าปกติตรงเนี้ยปลูกอ้อยนะ
ค่ะ
หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตอ้อยแล้วก็หันมาปลูกแตงโม แต่พื้นที่แกเยอะไง ที่บอกว่า หกแสนนี่ฟังดูโอ้โหแต่แกมี ห้าสิบ ไร่อะ
ค่ะ <chuckles>
เออมันเยอะนะ แล้วเงินลงทุนอาจจะต้องใช้เยอะหน่อยในการปรับพื้นที่นะครับ ลงทุนไร่ละ ห้าพัน บาทโอ้โห
อืม
นี่ใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณ สอง เดือน ได้ผลลูกโต เนื้อแดงหวานนะครับ ทุกลูกสามารถเอาไปขายได้เลย ลูกค้าเนี่ยก็มาจากในตัวเมืองโคราชนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยสามารถขายแตงโมให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อเหมาถึงสวนได้กว่า หกแสน บาท แกบอกว่ารายได้ดีคือ อย่างว่านะแกมีทุนนะแล้วแกมีที่นะฮะ
ค่ะ อืม
เออใครที่มีพื้นที่เล็กๆอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนี้ แต่ว่าลองดูเป็นไอเดียว่าโอเคทำไร่อ้อยอยู่แล้ว คือไร่อ้อยมันต้องใช้พื้นที่เยอะอะครับท่านผู้ชมฮะถ้ามีและพอมีทุนก็ลองดูเป็นทางเลือก ปรับพื้นที่หน่อยมาปลูกแตงโมต่อจากอ้อยเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ หลังจากที่ลงทุนปลูกอ้อยต่อเนื่องเนาะพอเก็บเกี่ยวอ้อยเสร็จเนี่ยไถพรวนดินใหม่ ซึ่งใบและเครือของแตงโมก็จะถูกไถกลับไปปรับหน้าดินให้เป็นปุ๋ยกับดินได้เป็นอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ปลูกอ้อย
ค่ะ
สลับกับปลูกแตงโมได้ผลดีต่อเกษตรกรอย่างมากเลย
อืม
ฟังเสียงหน่อยครับ
ใช้เวลาปลูก
ใช้เวลาปลูกก็ หกสิบห้าวันตั้งแต่วันเริ่ม เอาเมล็ดลงดินครับ
อืมครับ
แล้วก็รอ น้ำฝนอย่างเดียวอันนี้ เราไม่ได้ใช้น้ำหยดน้ำใช้ธรรมชาติจากน้ำฝน
อืม เราปลูกกับสลับกับอ้อยใช่ไหมครับ
ครับ เพราะพวกใบอ้อย ใบอ้อยรากอ้อยอะไรต่างๆมันจะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย
อืม
มันจะทำให้ต้นมันสมบูรณ์แข็งแรง
นี่เราได้กำไรไร่หนึ่งประมาณเท่าไหร่
ก็ ปกติก็น่าจะได้ประมาณอย่างน้อยก็ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือไร่หนึ่งลงทุนเท่าไหร่ครับตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงได้เก็บ
ไร่หนึ่ง ไร่หนึ่ง เมล็ดพันธุ์ด้วยแต่อันนี้เราตัดค่ารถไถอะไรมันเป็นของตัวเราหมดครับ
อ๋ออ๋อ ประมาณได้ไหมครับประมาณเท่าไหร่
มันก็น่าจะหยุดสักไร่ละห้าพัน
อ๋อแล้วเราขายแตงโมไร่ไร่หนึ่งประมาณเท่าไหร่
ครับ ถ้าเจอช่วงราคาดีๆมันก็ได้หมื่นห้าสองหมื่นก็ได้อยู่
จับคู่กันท่านผู้ชม เพราะว่าพืชบางอย่างมันก็มีฤดูการเก็บเกี่ยวของเขาอะเนาะแต่อันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เกื้อหนุนกันดีเลยนะฮะถ้าเป็นอ้อยใช่ไหม
ค่ะ
พวกใบพวกรากก็กลายเป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับแตงโม
เพิ่มความหวานด้วยไหมคะ อ้อยนี่แบบ หือหวานหอมชื่นใจเลยนะคะ
เออเนอะเออเกี่ยวไหม เออเกี่ยวไหมเพราะว่าอ้อยมันก็หวานอยู่แล้วแตงโมของพี่แกก็เลยอาจจะหวานด้วยหรือเปล่า
อา สุดยอดดูจากท่าชิมแตงโมของพี่แกแล้วเนี่ยอยากชิมบ้างเลยนะคะ
เนอะ
และช่วงนี้ฝนมาแล้ว
เออ
โอ้โหปลูกแตงโมก็แบบชุ่มฉ่ำกันเลย
ถูกถูก ใช่ไหม
ลองดูนะคะ ใครที่เก็บอ้อยเรียบร้อยแล้วปลูกแตงโมกันต่อเลยค่ะเพิ่มผลผลิตสร้างรายได้กันต่อเลยนะคะ
อืม เนอะ ครับ